ยกลอยไว้ยกลอยไว้
คมมาที่คมดึงมาโอเค เข้าแล้วเข้าแล้ว
หนีบไว้หนีบไว้หนีบ
ไม่แต่ข้างนู้นนะข้างนู้นเข้า
เกียร์หนีบหนีบไว้
ข้างนู้นยังไม่เข้า
ไอ้เค
โอเค
มือออกมันโดนดอกกุหลาบแล้ว
เอายัง
เดี๋ยว ดัน
โดนละ
ยกลอยโดนดอกกุหลาบแล้วฝั่งนู้นนะ
โดนละโดนละ
ยกให้ลอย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 ฝั่งนู้นยกลอย
นี่ไม่เสมอป่ะ มันเลยมันต้องเลื่อนไหมเสมอ นี่บอกครับพี่ครับตรงนี้ไม่เสมอป่ะครับเกี่ยวกันไหมเนี่ยมันไม่เสมอครับหลังไม่เสมอมันเลยทำให้ข้างบนประมาณคนละอัน เพราะข้างบนมันเยื้องกันไงพี่มันเลยไม่เสมอ มันต้องขยับข้างล่างให้เสมอก่อนครับ คม ต้องขยับข้างล่างให้เสมอ
ชั้นสองทำไมเสมอ
ไม่ถ้าดันมาหมดมันจะเสมอหมดเลยเพราะว่าเขาวางไว้พอดี ลงก็ลงล็อกพอดี ต้องดันให้เสมอ นั่นนะบอกแล้วต้องดันให้เสมอ
ลง
ไปแล้วไปหน่อยช่วยหน่อยเครียด
ก็เต้นออกไป
ก่อนให้เขาแทรก
เขาประกอบก่อน เบียร์เขาประกอบก่อน
เรียบร้อยครับ
พอมาใส่
เดี๋ยวเขาใส่เต็ม เขามี
ใครจะเข้าไปหย่อน
พ่อห้า
ฮะ
หย่อนกลาง
เขาแบกอะ
ได้หย่อนลูกพ่อห้า
แล้วมีรูปไปไหนเป็นของเราอ่ะ ก็เดี๋ยวเขาวาง ไปที่วาง
ที่วาง มีรูปพ่อห้า
เอาเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลย อ๋อเขามีมา
มีอะไร สี
มีอะไรวะมีอะไร
เหลือมานี่เหลือมานี่เหลือมา
เป็นไปไม่ได้เลยจะไม่มีเละ ต้องมีพลาด
เห ยาเหลือเข้าฟัง
แดงสามถ้วย เดี๋ยวค่อยกินเดี๋ยวค่อยกินเก็บก่อน
ให้ดูนะครับว่ามันเละ
กินไม่ได้กินไม่ได้เก็บก่อนยังกินไม่ได้เดี๋ยวค่อยเก็บให้เขาก่อน
เป่าแล้วก่อนเลย
ใจเย็น เอาพี่เขาบอกอย่างเงี้ยแจกกันทั่วถึงดีไม่ต้องมานั่งหั่น
ทั่วถึง
ไม่ต้องมานั่งหั่น เก้าอี้ไม่พอพี่ โอ้ งานลูกพี่ ไม่ทหารเขามีป่ะ แปะลองทหาร ไอ้แปะ ประสานทหารเนี่ยเขามีเก้าอี้เรายืมป่ะ ให้กินเลยเหรอ ยังกินไม่ได้ยังเพิ่งจ่าย เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน โดนบ่น
ใช่ เราก็ดันไปตรงนี้นี่
ข้างบนไม่เป็นไรครับ
ไม่เดี๋ยวเติมให้เต็มเลยมั้ง
อันนี้ที่มันเกยกันอยู่อ่ะ
ครบยังครบยังครบยัง
ไหน
พี่ขึ้นเองพี่ขึ้นเองเหรอ จอดลงนะ ใส่หลังใส่หลังดันมาดันมา ไม่ได้ต้องดึงไม่ดึงไม่ได้เดี๋ยวล้ม
ไม่หันหน้าไปทางไหนไม่เอาแค่ฐานหันไปนี้อย่างเดียวนี่บิดมาแค่นี้เอง
ดึงหน่อยดึงเอวพี่ไทยหน่อย
ใช่ ใช่ เอาเนี่ย หน้าให้
เนี่ยพี่ไทยต้องมาตรงเนี้ยแล้วก็แบบเนี้ย พี่ไทยต้องมานี่มานี่ก็เหยียบบนนั้นหน่อยไม่มาฝั่งนี้พี่ไทยอ่ะได้
มี6ก้อน
เออ เยี่ยม
ออกเลย ออกกันสวยหน่อยออกกันสวยหน่อย
ได้ พี่ไทยต้องวางนี้มาข้างนี้พี่ไทยอ่ะเหยียบตรงนี้ได้เลย เหยียบตรงนี้ได้แล้วขึ้นวางแล้วก็โหนไว้พอตรงเนี้ย ได้เอา
ไม่ตรงดูด้วยหน้าดูด้วย
เดี๋ยวขอคนเลงคนหนึ่ง
ดูหน่อยดูหน่อย ให้ดูเดี๋ยวเวลา
พี่จ๊อบ พี่จ๊อบมาฝั่งนี้หน่อยดิ ไม่ได้ นายเขาดึงอยู่ขอเขาดึง นายดึงพี่ไทย
เอาว่าไปก่อนดีกว่าไหมแล้วค่อยเอา วาง ใหม่ดีกว่าเอากระดาษมาใหม่ท้ายยกมา
เดี๋ยวให้เขาแปะกระดาษ
พี่ไทยไอ้นี่เหยียบได้
เดี๋ยวมันยุบเดี๋ยวมันยุบเดี๋ยวมันยุบเหมือนเดิมเหมือนเดิม เหมือนเดิมเหมือนเดิมสวยโอเค
แปะใหม่ครับแปะกระดาษ
น้องมีเนื้อเค้กมาถึงตรงนี้ไหมเอาเนื้อเค้ก
ปังก่อน
ไม่เอาเนื้อเค้กอ่ะถ้าเป็นก็เดี๋ยวเอาเข้าการเนื้อเค้กเลย
เป็นครีมอ่ะครีมปาดเลย
สวยกว่า
ครีมปาดครีมปาดครับ
เอาเนื้อเค้กเนี่ยปาดเลยปาดเอากระดาษมา ตั้งกลาง ดอกไม้เนี่ยประดับผ้า แล้วก็ดอกไม้เนี่ยประดับ
มันเลื่อนออกมาเฉพาะขาเข้า แล้วตั้งสวยงาม